สวัสดีค่ะ พบกับช่องทำง่ายอร่อยด้วย พบกับเมนูดีๆสำหรับพี่น้องร้านชากาแฟค่ะ วันนี้มาแจกสูตรเนสกาแฟเย็นค่ะ จะเป็นสูตรยอดฮิตเลยมี สาม ขนาด สิบสอง สิบหก และ ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ สูตรนี้จะไม่ใส่น้ำตาลและครีมเทียมนะคะ วิธีทำง่ายมากค่ะ เราไปทำกันเลยสำหรับแก้ว สิบสอง ออนซ์ค่ะ เริ่มต้นที่เราจะตักเนสกาแฟเรดคัพหนึ่งช้อนใส่ลงไปในน้ำร้อน สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ เราปรับเพิ่มลดความเข้มของกาแฟได้ที่ปริมาณกาแฟค่ะ ชอบเข้มๆก็เพิ่มได้นะ คนให้กาแฟละลายในน้ำร้อนค่ะ เติมนมข้นหวาน สามสิบมิลลิลิตร และนมข้นจืด สิบห้ามิลลิลิตร ในคลิปพี่เจผสมนมเอาไว้แล้วจึงเทแค่ครั้งเดียวค่ะ สะดวกดี คนให้กาแฟและนมเข้ากันเลยค่ะ เติมนมสดลงไป สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ แล้วเอาแก้วที่จะเสิร์ฟมานะคะ เทใส่แก้ว ตักน้ำแข็งให้เต็มแก้ว เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ง่ายเลยใช่ไหมคะ สำหรับแก้ว สิบหก ออนซ์ค่ะ เราจะตักเนสกาแฟเรดคัพสองช้อนละลายในน้ำร้อน หกสิบมิลลิลิตร ค่ะ เราสามารถปรับเพิ่มลดความเข้มของกาแฟได้ที่ปริมาณกาแฟค่ะ ชอบเข้มๆก็เพิ่มได้ คนให้กาแฟละลายเลยค่ะ เติมนมข้นหวาน สี่สิบมิลลิลิตร และนมข้นจืด ยี่สิบมิลลิลิตร ในคลิปพี่เจผสมนมเอาไว้แล้วจึงเทแค่ครั้งเดียว เราสามารถปรับเพิ่มลดปริมาณความหวานได้จากปริมาณของนมข้นหวานนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เติมนมสดลงไป สี่สิบห้ามิลลิลิตร แล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ นำแก้วมาเลยค่ะ ตักน้ำแข็งให้เต็มแก้ว เทกาแฟลงไป น่ากินมากเลยค่ะ สำหรับแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ เราจะตักเนสกาแฟเรดคัพสามช้อนลงในน้ำร้อน เก้าสิบมิลลิลิตร ปรับเพิ่มลดปริมาณความเข้มของกาแฟได้ที่ปริมาณกาแฟนะคะ เติมนมข้นหวาน ห้าสิบมิลลิลิตร และนมข้นจืด ยี่สิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ ในคลิปพี่เจผสมนมเอาไว้แล้วจึงเทแค่ครั้งเดียวสะดวกมากเลย ปรับเพิ่มลดปริมาณความหวานได้ที่ปริมาณของนมข้นหวานค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เติมนมสดลงไป หกสิบมิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็คนอีกทีค่ะให้เข้ากันทั้งหมด เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ นำแก้วที่จะเสิร์ฟมาเลย ตักน้ำแข็งให้เต็มแก้ว เทกาแฟลงไปในแก้วนะคะ สำหรับต้นทุนพี่เจคำนวณคร่าวๆให้ในวันที่ทำคลิปนะ ถ้าเกิดต้นทุนสูงขึ้นเราจะต้องคำนวณต้นทุนใหม่เพื่อตั้งราคาขายให้เหมาะสมนะ แล้วก็คำนวณต้นทุนอื่นด้วยอย่างเช่นแก้วน้ำแข็งฝาหลอดเพื่อตั้งราคาขายให้มีกำไรทุกคนค่ะ แก้ว สิบสอง ออนซ์ทุน หก บาท แก้ว สิบหก ออนซ์ทุน เก้า บาท และแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ทุน สิบเอ็ด บาทค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ